ใส่หัวกะโหลกเอาบ่ต้องใส่หัวโลก เอาซื้อท่อพีซีเอา
มามุมนี้ พามาดู เครื่องรางของร้านค้า ร้านนี้ เป็นซากของคางคกที่โดนรถเหยียบตายเบ็ดเต็ดแต่ เพราะมันเรียกลูกค้าได้ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล ถามเขาว่าวิธีเอาเอาไงครับ มีวิธีพูด พอไปเห็นปุ๊บก็บอกอู้นี่ใครทำเงินทำทองหล่นไว้ เงินทองทั้งนั้นไปอยู่ด้วยกันเถอะเขาว่า เดี๋ยวจะเลี้ยงดูอย่างดีเลย ช่วยกันทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรือง ก็แปลกดีนะ ร้านค้าร้านนี้ลูกค้าเข้าเยอะมาก ทั้งๆที่ของก็ ไม่ได้ขายถูกกว่าร้านอื่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะแต่มันก็แปลกดี เลยถ่ายทำคลิปมาฝากแฟนคลับ ไม่ใช่แค่ว่า ซากของนางอุทัยเทวีจะปล่อย ทิ้งให้รถเหยียบแบนเต็ดแต่เฉยๆจะต้องไปเจอโดยบังเอิญนะถ้าจะเอามา ไปฆ่าไปแกล้งเขาไม่ได้ตายโดยอุบัติเหตุตายเอง กลายเป็นซากนางอุทัยเทวีตายพลาย ค้าขายเจริญรุ่งเรืองเรียกทรัพย์อย่างเดียวเขาบอก พ่นสีเงินด้วย สุดยอด นี่เลยดูเลยมีพวงมาลัยมีอะไรให้ด้วย แน่นอนมาก ความเชื่อของเขา โลกมนุษย์มีแต่สิ่งแปลกๆช่องจอยจ้อยยินดีนำเสนอ ให้แฟนคลับได้ชมเสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย